สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูที่ดินหนึ่งไร่สวยๆ บนถนนหทัยราษฎร์กันนะคะ อยู่ใกล้ปั๊มปตท.และนี่ก็คือบริเวณหน้าที่ดินนะคะ กว้าง สี่สิบ เมตร ลึก สี่สิบ เมตร เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสวยๆเลยค่ะ และที่สำคัญถมแล้วด้วยน้ำไฟใช้ได้พร้อมเลยค่ะ เดินทางก็สะดวกเข้ามาได้หลายทางเลยค่ะ ทั้งสายไหม ลำลูกกา มีนบุรี มีทางด่วนใกล้ๆด้วยค่ะ อนาคตก็จะมีทางด่วนมาลงแถวนี้ด้วยนะคะ ยิ่งสะดวกสบายเข้าไปใหญ่ ที่สำคัญที่ดินนี้ห่างจากถนนแค่ สามร้อย เมตรเองค่ะ ถือว่าสั้นมากๆ เหมาะกับที่ปลูกบ้านพักอาศัย หรือจะทำเป็นโกดังเก็บของก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถทักมาได้ที่คอนแทคใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันค่ะ